สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนนะคะวันนี้วิสุพิตานะคะ อยู่ที่สนามอ่าเอ่อปากทางเสรีไทย สี่หนึ่ง นะคะ ทุกคนมื้อนี้เป็นมื้อพักแรมอีกมื้อหนึ่งค่ะ เดินทางมาจากเอ่ออำเภอวาปีปทุมนะคะพอมาฮอดโคราชพี่น้องบอกว่ายกเลิกนะคะ งานของวันนี้ยกเลิกนะคะ เนื่องจากว่ามีคนตีกันทางเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ให้เราแสดงนะคะเฮาก็เลยต้องมาพักแรมอยู่สถานที่หม่อง อ่างานของวันที่ สามสิบ เลยนะคะ ตอนนี้ก็อ่าห้องกระตั้งเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปักหมุดลงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งเวทีค่ะทุกคนนะคะ น่าจะเป็นตั้งเวทีอ่าในส่วนอีกอ่าอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ตอนค่ำๆแลงๆจักหน่อยนะคะจึงสิตั้งเวทีได้เพราะว่าทางผู้จัดบอกว่ายังตั้งเวทีไม่ได้นะคะ แต่ตอนนี้ทีมงานเสียงอิสานก็ปักหลักปักหมุดอยู่ที่สนามแล้วนะคะผู้ใดสิมาส่งข้าวส่งน้ำก็ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ ให้ข้อน้ำมาส่งนะคะทุกคน อ่า
เรื่องก็
ในส่วนของน้องๆเฮานะคะ ก็กำลังปักชุดปักแสงนะคะ ในเวลาว่างๆอุ้ยน้องแยมปักสุด อุ้ยเพิ่งเห็นน้องแยมทำอะไรกับเพื่อนนะเนี่ยอ๋อว่าคักอยู่เพราะว่าน้องแยมส่วนมากจะไม่ค่อยสนใจชุดตัวเองเลยนะคะโอ้ยดีมากเลย ไม่ได้หักเงินน้องแยมหรอกเนี่ย เออ คิดไปแล้วว่าต้อง เออจังไดน้องแยมกับอันดับหนึ่งแล้วว่ามื้ออื่นได้หักเงินน้องแยมมันบ่มีข้าวกินแท้เออ มาเฮ็ดอยู่ตลาดโอ้ได้อยู่ได้อยู่ เออ ได้อยู่แปลว่า <laughs> เอออันนี้น้องๆกับกำลังปักชุดนะคะเออซ่อมแซมชุดแสงต่างๆโน่นนั่นนี่นะคะ ในช่วงวันหยุดนะคะโอ้ยคือดีแต่คือหูจักความแท้อืมน้องแยมแดนหญิงนะคะ เอาตรงไหนเป็นหญิงอ่ะฝั่งนู้นก็นอนกันนะคะ เอ็ดเลดอาดลาด เราก็จะมีเครื่องปั่นไฟนะคะ ทุกคนปั่นใช้งานในช่วงที่อ่าเราหยุดนะคะ เราพักนะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆได้ใส่ฟืนใส่ไฟชาร์จโทรศัพท์โทรศัพท์นะคะ เปิดพัดหลอกพัดลมค่ะพี่น้องนะคะ เดินนี้ก็จะเป็นเดินที่เราจะอ่ากางฮ้านนะคะกางฮ้านทำการแสดงค่ะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้กางนะคะ เจียดหยังวะที่นี่
พอใครขายมาเด้อไปสิเมาแหนคอนม้อยให้หางเคียงให้แผนกไฟไปทุกแผนก
โอ้แม่นอยู่บ่ไข่ตั้งแต่มื้อใดนี่
เอาใส่สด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 
เพียบจะรอบแรก
เอาเตี้ย
แม่
โอ้ยเออซื้อมื้อแรกน่ะสดอยู่
ขายซอยกันนะเขาขายที่ไหน
<laughs>
โอ้ยบอกไปทัว
ทอดใส่บอกม่วงอยู่บ่
ไม่อันนี้ไม่ได้แล้ว เอาเอาแล้วรอขายซอยไปบอกพวงอะไร
เออใส่บัดนี้เขาทอดไข่ละเขาอยู่ใส่บัดนี้
ว่า
อุ้ย
ข้าวเหนียวก็แซ่บ
เอาบ่มีเขา
ข้าวเจ้าเลยกินแล้วก็อุ่นท้อง มันจะกินกับข้าวเหนียว
กะสิบุ้มบิมละตอนนี้บุ้มบิมหิวแห้งตอนนี้นะ
หิวเขา เขาจะกำลังเกิดเก็บครัวเขาจะกำลังตั้ง
โอ้ เนี่ยบักแตงโม
เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะมีข้าวหุง
เราหนาที่เขาหุงมา
คิดโครงการเราสิขาย
โอ้มันยังสูง
หน้าหน้าสิแลก็เก่าได้บ่เนี่ยนะ
เป็นอีกแล้ว
หน้าสิแลก็เก่าได้คันมีเขาหุง
เอาลองมาหน่อยเด็ดๆด้วย
อ๋อเออ
ฮะ
เราจะมีคอนเทนต์นะคะ
เฮ็ดหยัง เตี้ย
ใช่
คอนเทนต์หยังเนาะ
มี พี่วีพี่อุ้ม
เอา เออ
สองคน
เอาเธอล่ะ
ถ้าเป็นมันเป็นแบบคอนเทนต์ไม่ล่ะคุณจะไปบอกว่าพี่ไผ่
เออ
ว่าตื่นเต้นเนี่ยแต่กูยังตื่นเต้นกูไม่ได้
โอ้แต่จะคว้างดี
ไม่กล้า
บ่กล้าจังไดผู้บ่าวบอกแล้ว
อุ้ยโอ้บอกกล้า
อ๋อบ่ได้บ่ได้ผู้บ่าวจอบอยู่ ผู้บ่าวถาเบิงอยู่ เขารีบเฟซมาต้องมีพี่บุ๋มเด้อเขาวางที
พี่ผู้คนนึง
พี่ผู้นะเขาอันนั้นเขาเป๊ะอยู่แล้วพี่ผู้น่ะ
อยู่แล้วตายหรอ
เออบ่
ว่าของตายของตายแล้วตายแล้วตีเบาอยู่นี่
ว่าของตายดอกพี่ผู้น่ะแล้วเป๊ะอยู่แล้วพี่ผู้นะ ฮะ ส่วนน้องๆฝั่งนี้นะคะ เอาติงลี่ก็เป็นมิดมิดแต่ติงลี่แม่สู ยังเกาะ
มีโขข้าว
อ๋อ ติงลี่ว่ามีกกพร้าวก็เลยเป็นมิด เอาใส่แว่นตาเข้าไปใส่แว่นตาเข้าไปไปทางใด ว้าละเออ นอนวันนี้นอน นอนชายหาดนอน นอนลงเออนอนเออ เดี๋ยว
เขายังบอกเขายังเห็น
เขาบอกอย่าอย่างกระเฮ็ดเออ
มาค่ะ
ฟิวนอนชายหาดอะแม่เออ
ซับบ่อยเบิ้งทวิตเตอร์สิกับบ้าข่อยข้างแน่แหม
เนี่ย
ก็เปิดเป็นยังทวิตเตอร์นั่น
ไปคุ้มเบิงอีหยังของเขา
ผมเบิ้งทวิต
ไปคุ้มเบิงหยัง
ผมเบิ้งกัปตันกับนักบินแหม
ตั้งแต่มื้อเช้านี่แล้ว
เออ
อยากเบิงอยากเบิงนั่นน่ะ
เดี๋ยวเบิ้งกัปตันกับนักบินย้ำเปิดให้เบิ้งก็มาเบิ้ง
อยากเบิง
เอาแต่ความเบิ่งแต่แต่ความ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะของอะไรขี้เกียจ
เมีย คิ้วกับเบิ่งแต่คิ้วเมียไม่ให้เบิ่งน้ำเนี่ยเปิดได้แล้ว
โอ้ย
นั่นหาบ่เห็นซ้ำบ่มันลอยแล้ว
โอ้ย
ไปเบิ่งมาหาเทื่อเจ้าของด้านเด้บัดนี้ยังได
เอางานเข้าไปดิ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 
เออ ไปดื้อดื้อดื้อดึงดื้อดื้อดื้อดึงเด้อ
กูลุกกูลุกไม่ของน้ำ
<laughs>
อย่าสิมาคุ้มมึงกัปตันและตำรวจ
เออกระทิมไปที่ล่ะ
หลุดออริแฟน
ในส่วนของการพักแรมคืนนี้นะคะ เราก็จะมีเครื่องปั่นไฟเล็กนะคะ ในการใส่ยูนะคะ ให้กับน้องๆได้เปิดพัดหลอกพัดลมชาร์จแบตโทรศัพท์นู่นนั่นนี่นะคะ เราก็จะอยู่ใต้เต็นท์นะคะ ในช่วงของตอนกลางวันนะคะ ส่วนภาคกลางคืนตอนนี้เรากำลังตั้งเวทีนะคะ ตั้งเวทีขึ้นมาให้น้องๆได้สนได้อยู่กันใต้เวทีค่ะพี่น้อง อย่างที่บอกว่าอาชีพของหมอลำเป็นอาชีพที่จะต้องขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือหมายถึงว่าจะต้องเดินทางไม่ได้อยู่กับที่ในทุกวันนะคะ ก็จะต้องอยู่กันแบบนี้นะคะ อันไหนที่อยู่ได้เราก็จะอยู่นะคะ อันนี้เป็นส่วนของช่างสุขนะคะ ดูแลเวทีก็จะตั้งเวทีให้กับน้องๆได้เข้าอยู่ก่อนในค่ำคืนนี้นะคะ ส่วนอาหารการกินของเราก็จะมีครัวนะคะ มีครัวไงอ่าเราก็จะทำกับข้าวนะคะ เลี้ยงน้องๆเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีข้าวมีส้มตำมีตำบักหุ่งแล้วก็จะมีอ่าอาหารนะคะ เป็นกับข้าวในช่วงเย็นนะคะ ให้กับน้องๆได้กินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศในช่วง ตอนบ่ายของวันนะคะ น้องๆก็จะอยู่แบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะอยู่ตรงไหนได้อยู่นะคะ มีร่มมีเงาตรงไหนก็อยู่ได้ก็อยู่ไปนะคะ อาชีพหมอลำใครว่าสะดวกสบายนะคะ ไม่ใช่เลยนะคะ ไม่สบายแต่ทุกคนอยู่ด้วยความรักนะคะ มากในอาชีพนี้นะคะ ถ้าใครไม่รักอาชีพนี้อยู่ไม่ได้แน่นอนนะคะ ก็นี่แหละค่ะพี่น้อง อืม เพิ่นว่าคือว่าไปประกอบอาชีพอื่น อาชีพอื่นก็มีอยู่ที่มันมีหลักมีแก่นมีสารทำไมไม่ไม่ไม่ทำนะคะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่รักเสียงอีสานนะคะ แล้วก็รักอ่าคำว่าหมอร้องหมอลำนะคะ เขาถึงได้รวมใจกันอยู่ที่นี่นะคะ เงินก็เป็นปัจจัยหลักเช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกแล้วว่า ต้องอาศัยความรักถึงจะอยู่ได้ เพราะว่ามันลำบากจริง ๆนะคะ ทุกคนเอออยากจะให้พี่ๆน้องๆได้เห็นว่า อ่าทีมงานเสียงอิสานนะคะ หรือว่าชาวคณะหมอลำที่ขึ้นชื่อว่าหมอลำนะคะ แล้วเขาอยู่กันยังไงนะคะ ในส่วนของเสียงอิสานก็จะอยู่กันแบบนี้ค่ะทุกคนเออเกาะกลุ่มกันไว้แบบนี้นะคะ อยู่กันบางทีก็อยู่ใต้ท้องรถก็มีค่ะทุกคน เอออยู่ใต้ท้องรถก็มีคุณนะ ตรงตรงไหนที่มันเย็นนะคะเขาก็เข้าไปอยู่กันนะคะ เออ แล้วอีกอย่างเราเลือกสถานที่ไม่ได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็อ่าเรามารออยู่ที่ ที่งานเลย เพราะว่าอ่าที่ที่พักในกรุงเทพอาจจะหาที่พักยากหน่อยนะคะ เราก็เลยมารอที่สนาม ซึ่งสนามเขาก็บอกว่าอ่ายังตั้งเวทีสูงไม่ได้นะ เพราะว่าอ่าทางอ่า ด้านข้างหรือว่าประชาชนด้านข้างเขาจะร้องเรียนมา เราก็เลยต้องตั้งเวทีขึ้นมาอ่าสักชั้นสองชั้นนะคะ เพื่อให้น้องๆได้อยู่กันก่อน ในวันพรุ่งนี้วันที่ สามสิบ นะคะ ถึงจะอ่า ตั้งเวทีได้ครบเต็มรูปแบบนะคะเออในส่วนของวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะรู้นะคะว่าเบื้องหลังของทีมงานเสียงอิสานหรือว่าหมอลองหมอลำนะคะ อยู่กันจังใดน้อกินจังใดน้อนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะถ้าไม่มีสื่อโซเชียลให้กับทุกคนได้ดูได้ชมกัน พี่วิไม่ถ่ายให้กับทุกคนได้ดูได้ชมกันก็อาจจะยังค้างคาใจนะคะ หลายส่วนหลายท่านที่ยังไม่เคยเห็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเอาหยิบยกมาให้กับทุกคนได้ดูได้ชมกันนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามพี่วิด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะก็หลังจากที่พี่วิไลฟ์สดไปในช่วงบ่ายนะคะ ก็จะมีผู้ใจดีนะคะ เออเพิ่นโอนค่าน้ำนะคะ เห็นน้องๆอยู่กันแบบเออเป็นตะลิโตนแห้งเพิ่นก็เลยโอนค่าน้ำมาให้น้องๆกินคลายร้อนนะคะจำนวนนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็เลยได้เหมาน้ำให้น้องๆกินเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า อ่าน้ำมันจะพอกันไหมนะคะ เออ ขอบคุณพี่แนนด้วยนะคะ โอนตังมาขอบคุณน้องสลาวุธด้วยนะคะ โอนตังมาห้าร้อยบาทนะคะ ซื้อน้ำเลี้ยงน้องๆกันนะคะ ก็เป็นสิ่งดีๆนะคะ เป็นเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่มีคนรักคนเมตตานะคะพี่วิไลฟ์สดกับมีคนรักคนเมตตานะคะ อยากจะหยิบยื่นนะคะให้กำลังแรงใจเฮาทีมงานเสียงอิสานก็ขอขอบคุณมากๆเลย ส่วนที่ดีก็มีเยอะคนรักก็มีเยอะนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนเด้อนะคะ ที่ช่วย support เสียงอิสานมาตลอดเวลานะคะ ว้าว เจ้าของร้านเหรอเนี่ย เป็นเจ้าของร้านเหรอเธอ ชื่ออะไรอ่ะ ตัวเธอ ชื่ออะไร <laughs> น่ารัก หาชิปแก้วป่ะล่ะ
ได้ค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่วิขึ้นไปช่วย หรือว่า หรือว่าบอยจะขึ้นไปช่วย โอเค บอยช่วยได้นะคะ อันนี้เอาห้าสิบแก้วก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ค่ะ กินน้ำนะคะทุกคนมาเอาน้ำเด้อ น้ำแล้วแล้วมาเอาน้ำนะคะ มาแม่แตงโม มา อย่าปลุก อย่าปลุกไทบ้านเด้ออย่าไปปลุกเพิ่นเด้อนั่นเด้อให้เพิ่นนอน เออเพิ่นนอนอยู่อย่าอย่าปลุกเพิ่นเด้อนี่ เฮียนหลังเนี่ย <laughs> มาเอาน้ำค่ะมาเอาน้ำค่ะ เอาน้ำได้เลยค่ะ โอเค กินน้ำนะคะมีผู้ใจดีนะคะเลี้ยงน้ำพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ กินน้ำนะคะพ่อสุกมากินน้ำค่ะเลี้ยงลูกๆมากินน้ำค่ะ น้ำคนละแก้วค่ะ
กินน้ำค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะมีผู้ใจดีเลี้ยงน้ำเราค่ะ
ใจดีนะครับ
อ่า
ได้โอกาส
ใครร้อน อุ้ยขอบคุณค่ะพี่วีกินน้ำเขียว อุ้ย <laughs> มาสร้างมาเนี่ย แต่ก็ไม่เคยกินนะ เออขอบคุณนะคะ ค่าไลฟ์สด อ่าขอบคุณค่ะ นางเอกเหรอจ๊ะ กินน้ำนางเอกไม่ไม่
นุชนุช
หน้าหน้าโหดอยู่ในโหมดโลกสวยใช่ไหมเอออุ้ยน้องโยโดนแดดน่ารักมากเลยแสงแดดช่วยหนูได้มากเลย
แม่ใส่ฟิลเตอร์ไหม
แม่ใส่ฟิลเตอร์ให้ค่ะ
แม่ใส่ฟิลเตอร์อยู่กันเลย
ได้ <laughs> กินน้ำเขียวค่ะทุกคน ชื่นใจ
อาจจะเริ่มใส่จะทีวันนี้เด้อ
ค่ะ พอเชฟเฟอร์เฮาก็ได้กินค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเราเราต้องเราจะต้องเลี้ยงเจ้าที่เราด้วยนะคะ เนี่ยเออเจ้าบ้านนะคะ หมายถึงว่าเจ้าภาพนะเนี่ยแกเป็นเจ้าภาพงานนี้นะ เออเจ้าภาพงานนี้นะเนี่ย แกจ้างมาสองงานแล้วเนี่ยเลิศอยู่ตอนเย็นนะคะทุกคนเออในภาพบรรยากาศนะคะหลังจากที่ตั้งเวทีนะคะไม่ได้ตั้งเต็มนะคะทุกคนตั้งพอเจาะเพื่อว่าให้น้องๆได้อยู่กันซื่อๆนะคะได้ตักสุดตักแสงแล้วก็เพราะว่าประมาณตีห้าหรือว่าช่วงช่วงช่วงพรุ่งนี้เช้านะคะถึงจะได้ตั้งเวทีแบบจัดเต็มนะคะตอนนี้ก็ตั้งให้กับน้องๆได้อยู่กันเฉยๆนะคะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ยังไม่อยากให้เราตั้งเต็มนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดปัญหาในเรื่องของการร้องเรียนนะคะอ่านี่ในส่วนของตอนตอนเย็นนะคะทุกคน เราก็จะอยู่กันแบบนี้เหมือนเดิมนะคะบางท่านบางคนก็ไปหาอาบน้ำอาบท่า กินข้าวกินน้ำนะคะ ค่ำแล้วค่ำแล้วค่ะพี่น้องนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนเย็นนะคะวันหยุดพักแรมนะคะแต่เราจะพักกันที่สนามที่เราจะแสดงเลยนะคะ เออ มีผัดหลอกผัดโล่งมีหนุ่มมีหนีอยู่ใครใครสะดวกที่จะอยู่ก็อยู่นะคะใครไม่สะดวกที่จะอยู่ที่นี่นะคะอยากจะไปพักนะคะรีสอร์ทรีสอร์ทหรือว่ามีพักที่อื่นก็สามารถไปพักได้นะคะ มาดูจุ้มนี้นะคะกำลังกินอะไรกันอยู่นะคะทุกคนเออ เสร็จแล้วนะคะ พ่อใหญ่ยงพ่อใหญ่ยองก็กินข้าวแล้วเนาะพ่อเนาะ
พ่อใหญ่หยงพ่อใหญ่หยองก็กินแล้วแต่มื้อเว้น
เออ เออกินแล้วแต่มื้อเว้นยังว่าได้กินยามมื้อแลง
คาบแลงยังบ่ทันกินดอก
ยังบ่ทันได้กินเนาะอันนี้ทั้งนี่กินอีหยังคะ ได้หยังกิน
เนื้อค่ะ
อุ้ยคือมีทอดเนื้อกิน
ตลาด
โอ้ซื้อตลาดใกล้ๆนี่
มึงกี่โมงมีมีมีบอลอัน
อุ้ยว่าแต่แตงโมกิน พี่วีก็ดีใจแล้วล่ะกินให้อิ่มซา
แตงแซ่บๆแน่
เออแต่หมักแตงแซ่บๆผู้ใดเป็นผู้ตำ
อิ่มแล้วเหรอมากิน
ผู้ใดสิว่าเป็นน้องไผ่สมโอ ฮะ
จองแล้วล็อกมงแล้วว่าต้องเป็นพี่บุ๋มผู้เดียวเท่านั้น
เอาบ่ให้ผู้อื่นเลยบ่เดี๋ยวนี้นั่นน่ะ
เพราะว่าล็อกมงแล้ว
โอ้ยลอกม่องเป็นพี่พี่บุ๋มบ่เดี๋ยวนี้นั่นเดี๋ยวมาสิกินเขาวบ่แซ่บมาสู้แตงโมก็ได้เออฮะ
ล็อกมงเลยได้วัน ว่าน้องไผ่น้องไผ่พี่โอต้องเป็นพี่บุ๋ม
เออ
จังสั่นเลยบ่
เขาล็อกตำแหน่งแล้ว
จังสั่นเลยบ่
หนีแต่ไงเจ้า ตัวบงการนี่
ตัวยุติ
คนที่บงการคือเอ่ยอ้ายเธอตัวเว้นฉันตัว
เจ้า
เออ
อ้ายเธอ
ว่าเจ้าผิดคือเอาเจ้าเจ้า
เอาว่าบอกเลยว่าถ้าบ่ให้มาก็อีบุญก็บ่ให้นางเต้นขนน้ำอะไรออก
อันนี้เป็นความน่ารักนะคะของน้องแตงโม เป็นน้องชายของน้องส้มโอนะคะ
ชื่อว่า
เออ
ฟัก
เออนี่ใครชื่อฟักอ่ะ โอ้ขั้นลูกออกมาซื้อว่าฟักบ่
บ่น้องไส้หลาแม่น้องไส้ต่อจากแตงโมแม่
เตี้ยมีส้มโอ แตงโมแล้วก็ฟัก
ต้น
บักบักกระโดด
ลูกไอ้บุ๋มซื้อหยัง
อีนี่บ่
พอซื้อแตงโม
ต้องต้องหาแนวกลมๆมุมต้องหาแนวกลมๆครอบครัวตัวกลม
น้ำเต้าเขานั่นแล้ว
บักอื้อ
น้ำเต้ามันมือ
เออ บักเออ บักอื้อ
เอ้ยเนาะแต่ว่าใจก็ขี้ก็กักกันแล้ว
เอาน้องน้องรีไวนี่บ่เป็นลูกน้องน้องไผ่ได้บ่รีไวอ่ะ
บอจ้า
เอาบ่สมโอ
บอจ้า
อันนี้เพิ่นมีผัวแล้ว
ฮะ
เพิ่นมีผัวแล้ว ในวง
รีไวรีไวมีผัวแล้ว
นี่นี่นี่
เอาตี้
โน่นแหละโน่นแหละ
โดยละมีถามถือคนแม่สูอุ้ยเขาเจ้าก็เลยสิตีคุ้มตาแตก เออ ใครอยู่สนามประกาศออกไปให้มันชัดเจนว่ามีก็คือมี นะคะ เอาก็หัวคักแท้แตงโม มีแต่แตงโมนี่ละโสดแม่นบ่
ไอ้หมดตรวจผู้เดียว
เออ ให้แตงโมโสด
ด่าเอาดู
เยายสิหาให้ดอกคันบ่มักบุ๋มบิ๋มนั่นน่ะยายสิหาให้ เออ เออ เออน่ารักซื้อว่าบักพร้าว มะพร้าว ส้มโอ แตงโม กล้วยไข่อะไรอย่างนี้เนี่ยเนาะ ขอบ
ไว้น่ะซื้อแม่
เอาเตี้ย เตี้ยอุ้ยขอโทษ อุ้ยขอโทษ โอ้แม่กล้วยเออแม่กล้วย
ส้มแล้วมาส้มโอ
ส้ม
แตงโม
ส้ม
ส้มส้มลูกส้ม orange เห็นไหม
ส้ม orange เป็น
พี่ชายใหญ่
พี่ชายใหญ่
แล้วมา
โอซื้อโอเนี่ย โอนี่ซื้อโอ
โอ ส้ม โอ โมบ่นี่
ต้นโอบอกเอาบักฟัก
ฟัก กล้วย ส้ม โอ โม ฟัก
ไก่ของเต้
เออครอบครัวน่ารักดีเว้ยเฮ้ย
บุมโม่บุมโม่ว่าเดี๋ยว
อ่ะบุมโมบุมโม
โง่นั่นแหละ
เป็นโบ
บวบ
บวบเออเป็นบวบเป็นบวบ เออน่ารักเป็นครอบครัวนี่ตั้งชื่อไว้ก่อนน่ารัก
โอ้
เออ โอเค พี่น้องเป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ ด้านหลังเวทีนะคะ กินข้าวกินน้ำบางคนก็อาบน้ำพูนอาบน้ำอาบท่านะคะ เออบรรยากาศของการพักแรมของเรานะคะ ในค่ำคืนนี้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะพี่วิพาให้ทุกคนเดี๋ยวเบิ่งภาพบรรยากาศเบื้องหลังในการอ่าพักแรมนะคะ อยู่ที่สนามอ่าปากซอยเสรีไทย สี่สิบเอ็ด นะคะ หรือว่าข้างตลาดแฮปปี้แลนด์นะคะ ในช่วงบรรยากาศแบบนี้ให้กับพี่กับน้องเดี๋ยวเบิ่งได้ชมกันต่างเศร้าคิดฮอดคิดถึงกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เอาเป็นว่าคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่วิสิมีหยังมาให้ทุกคนได้เบิ่งกันฝากกดติดตามพี่วิไว้นะคะจิลงมาให้กับทุกคนได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะโอเคคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ